สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด สนธิญาร้องสอบคำ ผกา ผิดพรบคอมพิวเตอร์ หลังบอกถ้าไม่มี สองร้อยห้าสิบ สว ชัชชาติได้เป็นนายกไปแล้ว สนธิญาสวัสดี อดีตที่ปรึกษาประธานกมธ.การกฎหมาย การยุติธรรม และสิทธิมนุษยชน สภาผู้แทนราษฎร เดินทางเข้ายื่นหนังสือที่บก.ปอท.ร้องให้สอบคำ ผกา ผู้ดำเนินรายการของ Voice ที วี กระทำความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ หลังกล่าวในรายการว่าหากนายกรัฐมนตรีไม่มีสวสองร้อยห้าสิบคน ก็จะได้ชัชชาติสิทธิพันธุ์เป็นนายกรัฐมนตรีไปแล้ว หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือบก.ปอท.สนธิญาสวัสดี อดีตที่ปรึกษาประธานกมธ.การกฎหมาย การยุติธรรม และสิทธิมนุษยชน สภาผู้แทนราษฎร ได้เดินทางเข้ายื่นหนังสือ ร้องให้สอบคำ ผกา หรือลัคนาปันวิชัย ผู้ดำเนินรายการของ Voice ที วี ฐานกระทำความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ มาตรา สิบสี่ และ สิบห้า สนธิญาระบุว่าเมื่อต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา คำ ผกากล่าวถึงการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีเมื่อ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในช่วงหนึ่งของรายการใน Voice ที วี ว่า หากนายกรัฐมนตรีไม่มีสวสองร้อยห้าสิบคน ก็จะได้ชัชชาติสิทธิพันธุ์เป็นนายกรัฐมนตรีไปแล้วสนธิญาระบุว่าคำพูดดังกล่าวคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริง เนื่องจากแม้พรรคเพื่อไทยจะได้จำนวนสสมากกว่าพรรคอื่นในการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และมีรายชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีสามคน แต่พรรคเพื่อไทยไม่ได้เสนอชื่อชัชชาติในบัญชีรายชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแต่อย่างใดโดยพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมฝ่ายค้านได้มอบหมายให้นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ สสจากพรรคก้าวไกลในขณะนั้นเป็นตัวแทนสมัครรับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีปัจจุบันได้คะแนนจากสสสองร้อยห้าสิบเอ็ดเสียง ขณะที่ธนาธรได้คะแนนสองร้อยสี่สิบสี่เสียง ซึ่งการโหวตแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีเป็นไปตามรัฐธรรมนูญ คำกล่าวของคำ ผกาจึงไม่เป็นความจริง และอาจทำให้ประชาชนเข้าใจผิดได้ กรณีกล่าวพาดพิงของคุณคำ ผกาไม่ตรงกับความเป็นจริง และโกหกทำให้พี่น้องประชาชนเกิดความเข้าใจผิดต่อที่มาของนายกรัฐมนตรีที่เป็นไปตามกระบวนการปกครองตามระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และเป็นไปตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด และ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ในการโหวตนายกรัฐมนตรี ซึ่งในช่วงนั้นพลเอกประยุทธ์ไม่จำเป็นต้องอาศัยสว เพราะชัยชนะการเลือกตั้งสส ซึ่งเป็นไปตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญเรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สนธิญากล่าว สนธิญาทิ้งท้ายว่าการวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตต้องนำข้อมูลที่เป็นจริงมาให้ประชาชนทราบ การแสดงออกเป็นสิทธิเสรีภาพของประชาชนทุกคน แต่ทุกสิ่งต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย หากคำ ผกายอมรับว่าสิ่งที่พูดนั้นไม่ตรงกับความเป็นจริง ตนก็พร้อมถอนแจ้งความดำเนินคดี ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากประชาไทย
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ